ฌาน สัมมาทิฏฐิ สวัสดียามเช้าเนาะวันนี้มีโปรแกรมออกไปเก็บผัก ก็มาแสดงธรรมสักนิดหนึ่งเนาะเพื่อเป็นที่ หายคิดถึงกันในกลุ่มพวกเราเนาะผู้ปฏิบัติธรรมผู้ใฝ่ธรรมแล้ว ผู้เจริญในธรรมนี้แล้ว วันนี้จะพูดถึงหัวข้อเรื่องของฌาน การเข้าฌานออกฌานการเจริญฌาน เป็นยังไง เป็นที่สงสัยสำหรับ พวกเราส่วนมากเนาะ ยังสงสัยว่าอะไรคือฌาน ฌานเป็นยังไงเนาะเข้าฌานออกฌานเป็นยังไง เจริญฌานเป็นยังไง ฌานนี้เป็น สิ่งที่สำคัญที่สุดใน การเจริญกุศลในพุทธศาสนานี้ยกให้ฌาน เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เข้าใจอย่า บอกว่าฌานนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีคุณค่านะ เก็บคำพูดนั้นไว้ก่อน ฌานนี้เป็นลักษณะที่ ประกอบอยู่ในสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ ความเห็นชอบนี้มีองค์ประกอบ5อย่างนะยกให้ฟังก่อนจะได้เข้าใจ ฌาน ยกเข้าไปในสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบองค์ที่หนึ่ง องค์ที่หนึ่งของสัมมาทิฏฐิประตูบานแรกในการก้าวสู่สายแห่งธรรมะ ใน พุทธศาสนานี้นะเรียกว่า กรรมสกตาสัมมาทิฏฐิความ เชื่อในกรรมเชื่อในผลของกรรมว่ามีอยู่จริงเชื่อในผลของบาปผลของบุญนั้นว่ามีอยู่จริง เชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีอยู่จริงเชื่อว่าพระธรรมคำสอนนั้นมีอยู่จริง พระธรรมนำออกจากทุกข์ได้จริง นี่เป็นเนื้อแห่งกรรมสกตาสัมมาทิฏฐิเป็นฉันทิฏฐิบาทในอิทธิบาทสี่ที่เป็นโลกุตตรธรรม ก็ยกเข้าไปในอิทธิบาทสี่เนาะฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา ในส่วนนี้จะเป็นโลกิยะ นะฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาเนี่ยยกเป็นโลกิยะก็ได้ก็ยกเข้าไปในกิจการต่างๆที่เป็น ส่วนของโลกแต่ในส่วนของโลกุตตรธรรมนั้นฉันทะนี่จะเรียกว่าเป็นฉันทิฏฐิบาทเป็นศรัทธาที่แรงกล้าที่สุด ก็ยกเข้าไปในกรรมสกตาสัมมาทิฏฐินี่แหละเป็นตัวศรัทธาเป็นสัตทินรีเป็นศรัทธาพระเป็น หัวข้อที่จะเดินเข้าไปในมรรคมีองค์8นั้นเรียกว่าฉันทิฏฐิบาท วิริยะนี่เป็นตัววิริยิทธิบาทเป็นความภาคเพียรอย่างยิ่งยวดนั้น จิตตาเป็นจิตตุบาทแล้วก็วิมังสานี้เมื่อเข้าสู่โลกุตตรธรรมจะเป็นวิมังสุบาทนะต่างกันนะระหว่างอิทธิบาทสี่ในโลกิยะกับโลกุตตระ นี่เป็นความเกิดของ กัมมสกตาสัมมาทิฏฐิองค์ที่หนึ่งเนาะ องค์ที่สองเรียกว่าเป็นวิปัสสนาสัมมาทิฏฐิการกระทำให้แจ้งนั้นเป็นองค์แห่งการตรัสรู้เรียกว่าเป็นวิปัสสนาสัมมาทิฏฐิ เดินเข้าไปถึง โพธิปักขิยธรรมคือโพชฌงค์เจ็ดนั้น องค์ที่สามเรียกว่าฌานสัมมาทิฏฐิที่เรากำลังจะกล่าวต่อไปนี้ก็คือ การเจริญกุศล ในส่วนของ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ องค์ที่สี่เรียกว่า มัคคะสัมมาทิฏฐิเป็น ประตูสู่โสดาปัตติมรรค องค์ที่ห้าเรียกว่าเป็นผลสัมมาทิฏฐิเป็น ประตูบานแรกก็คือโสดาปัตติผลเป็นปัจเจเวกขณะที่จะเกิดขึ้นทั้ง โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลนั้นจะมีปัจเจเวกขณะประกอบกัน นี่เป็นองค์ห้านะที่สำคัญในหัวข้อเรื่อง สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบเนาะใครที่ยังไม่ได้กำหนดแล้วก็คิดว่าเรานี่แหละ เห็นชอบแล้วก็พยายามเนาะพยายามศึกษาให้มากหน่อยจะได้เข้าใจง่ายขึ้นว่า บรรลุจะได้บรรลุอะไรจะได้พูดถูกเนาะ ไม่ใช่ว่าบรรลุเฉยๆแล้วก็ไม่รู้อะไรนะ นี่เป็นองค์แรกนะที่เราพูดถึงเป็นประตูสู่มรรคมีองค์8ก็คือ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติ คราวนี้มาถึงมรรคองค์ที่7เนี่ยสัมมาสติคือความระลึกชอบ ระลึกก็คือคำว่า นึกถึง ระลึกถึงนึกถึงเนี่ยเป็นตัวสติสัมมาสติคือความ ระลึก ระลึกถึงสิ่งที่ทำคำที่พูดแม้นานได้อย่างนี้นะเรียกว่าเป็นตัวของสติคือความ ระลึก ใน มรรคมีองค์8เติมคำว่าชอบลงไป ระลึกชอบ ก็มีทั้งระลึกไม่ชอบกับระลึกชอบนะมีสองอย่าง สมมุติว่าระลึกไม่ชอบ นึกถึงไปใน ก่อนหน้านั้นอาจจะนึกถึงวันที่ไป กระทำสิ่งที่เป็นสิ่งที่ชั่ว นี่เป็น ระลึกในสิ่งที่ไม่ชอบเป็นมิจฉาสติ ระลึกถึงสิ่งที่ชั่ว กรรมที่ทำแล้วเดือดร้อนในภายหลัง นี่เป็นตัวมิจฉาสติ สัมมาสติก็คือระลึกชอบระลึกไปในบุญกุศลคุณงามความดีที่ทำไว้ก่อนหน้านั้น นี่เป็นตัว สัมมาสติความระลึกชอบ หน้าที่ของสติก็คือระลึกอย่างนี้นะ ในสัมมาสติเนี่ยยกเอาสติปัฏฐานสี่เป็นฐานแห่งการระลึกก็คือระลึกไปในกายระลึกไปในเวทนาระลึกไปในจิตระลึกไปในธรรม ก็เป็นฐานสี่ในการระลึกนั้น องค์ที่8สัมมาสมาธิความตั้งจิตไว้โดยชอบเมื่อเราระลึกได้แล้วเราก็ตั้งจิตที่จะ ระลึกเข้าไปในสิ่งต่างๆนั้นเป็นอารมณ์เป็นส่วนที่จะต้องระลึกต่อเนื่องในทุกๆลมหายใจนะเป็นส่วนของสัมมาสติก็คือตั้งใจระลึกไปเรื่อยระลึกระลึกระลึกอยู่ตลอดเวลา เป็นส่วนของ ความตั้งจิตไว้โดยชอบนะเรียกว่าเป็นตัวสัมมาสมาธิ คราวนี้ เมื่อ จะพูดถึง ระลึกเข้าไปในฌานสัมมาทิฏฐิเนี่ยในมรรคองค์แรกที่กล่าวไว้ข้างต้นเนี่ยเราจะต้องนึกถึงไปในข้อธรรมนั้นๆในกายนั้นๆที่เราได้เรียนรู้มา ในเวทนาในจิตในธรรมในสติปัฏฐานสี่นี้ยกมาสี่อย่าง อย่างอื่นไม่มีนะอย่างอื่นระลึกอย่างอื่นนี่ลบทิ้งไปหมดเอาเฉพาะสี่อย่างนี้ขึ้นมาเป็นข้อตั้งในการระลึกนะเป็นตัวระลึกชอบก่อน ใน พระโมคคัลลานะนะยกเอาตัวอย่างพระโมคคัลลานะขึ้นมา หลังจากที่ท่านได้บวชในพุทธศาสนานี้แล้ว ท่านก็ปลีกวิเวกหลีกเล้นไปเจริญ กรรมฐานอยู่ลำพัง ท่านกล่าวไว้อย่างนี้ว่าเมื่อท่านได้ ออกปลีกวิเวกนั้นพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า แบ่งกายภาคมาสอนท่านทุกขณะ นะพระโมคคัลลานะนี่เมื่อออกไปปลีกวิเวกเนี่ย ท่านก็ไปเจริญ ธาตุกรรมฐานตามที่พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแนะนำสั่งสอน พระองค์มาสอนด้วยพระองค์เองทุกขณะที่ ท่านเกิดข้อติด ในข้อไหนพระองค์จะมาด้วยตนเองมาแสดงมาสอนทุกขั้นตอนนับตั้งแต่ปฐมฌาน ทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานไปถึงฌานชั้นสูง พร้อมด้วยอภิสัมภิทาพร้อมด้วยฤทธิ์เป็นอันมากก็คือเมื่อเจริญฌาน เข้าไปจิตนิ่งเป็นสมาธิแล้วผู้ที่ได้ฌาน น้อมเข้าไปในกสิณก็ ย่อมได้กสิณ อย่างนี้นะผู้ได้ฌาน เมื่อน้อมจิตเข้าสู่กสิณย่อมได้กสิณได้ฌานย่อมได้กสิณ เมื่อน้อมเข้าไปในปฐวีธาตุก็จะได้กสิณเป็นปฐวีธาตุอาโปเตโชวาโยอากาสา อากินจัญญาเป็นกสิณที่เป็นปฐวีอาโปเตโชวาโยนีลกสิณอาโลกสิณกสิณต่างๆเนี่ยในกสิณ10เนี่ย ได้ฌานแล้วน้อมเข้าไปในกสิณย่อมได้กสิณด้วย พร้อมด้วยฤทธิ์เป็นอันมาก เดินไปในอากาศก็เข้าปฐวีกสิณประหนึ่งว่าบนอากาศนั้นเป็นแผ่นดินที่ตั้งรองรับอยู่แล้วตั้งปฐวีกสิณขึ้นมาก็เดินไป เหมือนเดินอยู่บนแผ่นดินเดินบนน้ำก็เหมือนเดินอยู่บนแผ่นดินนี่เรียกว่าเป็นการเข้าปฐวีกสิณ เดินเข้าไปในแผ่นดินเหมือนเดินในอากาศก็คือเข้า อากาศนะ เข้ากสิณที่เป็นอากาศนั้นก็นึกเอาว่า มันว่างมันเป็นอากาศเดินลัดเข้าไปในแผ่นดินในภูเขาในช่องเขาเหมือนกับเดินในอากาศอย่างนี้แล้วเรียกว่าเป็นน้อมเข้าไปในกสิณ ดังนั้นผู้ที่ได้ฌานเนี่ยน้อมเข้าไปในกสิณก็ย่อมจะได้กสิณ อันนี้เราก็ยังไม่เคยทำนะ จะน้อมเข้าไปก็น้อมเข้าไปแต่อาโลกสินังอาโลกสินังอาโลกสินังแสงสว่าง ก็น้อมอยู่แต่ในอาโลกสิณอย่างเดียวยังไม่มีเวลาทำกสิณอย่างอื่นแต่ตั้งใจว่าพร้อมเมื่อไหร่จะทำกสิณ คราวนี้เรามาพูดถึง เจริญในธาตุกสิณที่พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สอนพระโมคคัลลานะในขณะปฐมฌานก่อน ในขณะเข้าปฐมฌาน พระโมคคัลลานะนั้นท่านได้เจริญธาตุกสิณ ในปฐมฌานมี วิตกวิจารปิติสุขเอกัคคตา เป็นองค์ห้านะเป็นองค์ห้าที่ประกอบกันเป็นปฐมฌาน เรามาทำความเข้าใจในองค์ห้านี้ก่อน องค์ห้าเนี่ยวิตกวิจารเนี่ยเป็นตัวอารมณ์เป็นอารมณ์นะเป็นมนสิการที่จะต้องนึกถึงเป็นตัวอารมณ์ที่นำเข้าไปอารมณ์เนี่ย คือนึกถึง สมมติว่านะสมมติให้ฟังว่า วิตกวิจารเป็นอารมณ์ เรานึกถึงเสียงเพลงเพลงหนึ่ง ที่เราชอบ การนึกถึงนั้นเรียกว่าเป็น อารมณ์เป็นวิตกวิจารเนื้อเพลงนั้นๆก็นึกตามไป เป็นตัวอารมณ์ เมื่ออารมณ์เกิด เราอินกับอารมณ์นั้นจะปีติปีสุขจะเกิดในเพลงนั้นอันนี้ยกเป็นมิจฉานะเป็นมิจฉาฌานก่อนนะ ความปิติความสบายใจความสุขใจแล้วก็ สิ่งทั้งสองสิ่งนี้ก็คือปิติกับสุขจะเกิดในอารมณ์นั้น ตัวที่สามก็คือตัวจิตเอกคตาเนี่ยเป็นตัวจิต ก็จะประกอบแนบไปด้วยกับ สิ่งต่างๆเหล่านั้นที่เรานึกถึง <coughs> เรียกว่าเป็นเอกคตารมณ์ก็เป็นองค์ห้าที่เกิดขึ้นในเสียงเพลงนี้ยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างเสียงเพลงคราวนี้เราตัดเสียงเพลงเป็นสิ่งที่เป็น สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ชั่วสิ่งที่นำเกิดด้วยวจีสังขารหากว่าเราไปร้องเพลงหลงร้องเพลงเนี่ย วจีสังขารเสียงนั้นเสียงเพลงนั้นจะนำเกิดด้วยการที่เราไปร้องเพลงนั้นเป็นวจีสังขาร เป็นจิตตสังขารที่ติดเข้าไปในเสียงเพลงเราไม่เอา เรายกเข้าไปในข้อธรรมที่เราคล่องแคล่วที่เราเจริญ เป็นประตูเข้าฌานนะ เรายกเข้าไปในธรรมที่เราเจริญแล้วคล่องแคล่วท่านไหนที่สวดอิติปิโสก็เอาบทนั้น ท่านไหนสวดได้แค่ไหนท่องได้แค่ไหนจำได้แค่ไหนเอาตรงนั้นเป็นประตูเข้าสู่ฌานเฉพาะของท่าน อย่างนี้นะเราอาจจะต้องอย่างเรานะเราสมมตินะว่าเราเนี่ย เราเจริญในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรได้คล่องแคล่ว ปฏิจจสมุปบาทนี้คล่องแคล่วเราก็ยกส่วนนั้นเป็นประตูเข้าฌานของเราในสภาวะจิตของท่าน ท่านคล่องประตูไหนท่านเลือกประตูนั้น เมื่อท่าน ตั้งความปรารถนาว่าเราจะเข้าฌานเราก็อาจจะเจริญสติด้วยการ สูดลมหายใจเข้าลมหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกสัก 2-3 ครั้งแล้วแต่สติของท่าน เมื่อ ระลึกเข้าไปในสตินั้นแล้วเป็นอานาปานสติแล้วก็ตั้ง มนสิการว่าเราจะเจริญฌานและเราจะเข้าฌาน เราก็ยกข้อธรรมที่เราคล่องแคล่วขึ้นมาเราอาจจะยกส่วนใดส่วนหนึ่งบทใดบทหนึ่งที่เราคล่องชำนาญ หรืออาจจะเป็นส่วนของปฏิจจสมุปบาทก็ได้เราอาจจะยก หัวข้อขึ้นมาแล้วก็เจริญไปตามนั้นอิทะภิกขเว อริยสาวโกปฏิจจสมุปปาทัญเยวะสาธุกังโยนิโสมานสิกะโรติเราก็เจริญไปต่อเนื่องอย่างนี้ เป็นการ เข้าฌานเป็นประตูสู่การเข้าฌานเจริญฌาน การออกฌานเมื่อเราเผลอไปคิดถึงว่าวันนี้เดี๋ยว ไปขุดดินตรงนั้นไปปลูก อะไรตรงนี้ก็เป็นการออกฌานโดยที่เป็นปกติเป็นธรรมชาติ คือลืมเมื่อไหร่ไปคิดเรื่องอื่นก็เป็นการออกฌานโดยอัตโนมัติ นะการออกนี่เป็นอัตโนมัติ แต่การเข้าฌานนี้จะต้องน้อมเข้ามา จะต้องตั้งใจนะจะต้องตั้งใจเข้าว่า เรามนสิการจะเข้าฌาน คราวนี้เมื่อเราเห็นทางเข้าฌาน ออกฌานแล้วประตูเข้าฌานออกฌานแล้ว ในพระโมคคัลลานะนั้นท่านเจริญธาตุกรรมฐานเป็นประตูเข้าสู่ปฐมฌาน เจริญธาตุกรรมฐานเป็นอย่างไร ที่พระโมคคัลลานะเจริญนั้นยกเอา สัญญา10ขึ้นมาเจริญ อวิชชายะตเววะอเสสวิราคะนิโรธาสังขาระนิโรโทเพราะมีความจางคลาย ดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเถียวจึงมีความดับแห่งสังขาร ส่วนนี้เป็นส่วนของนิโรธสัจเนาะเป็นมรรคสัจแล้วก็ นิโรธสัจเป็นส่วนของความดับในปฏิจจสมุปบาทเนาะ ยังไม่เคยกล่าวให้ฟังเลยวันนี้ยกให้ฟังเป็นหัวข้อสั้นๆนิดหนึ่ง ในการเจริญธาตุกรรมฐานที่ท่านพระโมคคัลลานะเจริญนั้นท่านได้ยกเอา สัญญา10นี้มาพิจารณาเป็นการเจริญฌานในของท่านนั้น อย่างที่หนึ่งเรียกว่าการเจริญใน อนิจจสัญญา อนิจจสัญญานั้นยกเอาขันธ์ห้าขึ้นมาเจริญก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เป็นกองแห่งขันธ์ห้านั้น รูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยง รูป เป็นทุกข์เวทนาเป็นทุกข์สัญญาเป็นทุกข์สังขารเป็นทุกข์วิญญาณเป็นทุกข์ รูป ไม่ใช่ตัวตน เวทนาไม่ใช่ตัวตนสัญญาไม่ใช่ตัวตนสังขารไม่ใช่ตัวตนวิญญาณไม่ใช่ตัวตน ก็ยกเอาอนิจจสัญญาก็คือขันธ์ห้านี้ขึ้นสู่ไตรลักษณ์ ก็คือลักษณะของ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เป็นอนิจจังเป็นทุกขังอนัตตานี่เป็นกฎไตรลักษณ์ที่ยกอนิจจสัญญาขึ้นสู่กฎไตรลักษณ์ ส่วนที่สองเป็นการยก อนัตตสัญญาขึ้นมา ยกขึ้นสู่การพิจารณาเนาะอนัตตสัญญานี้ยกเอา ตาหูจมูกลิ้นกายใจอายตนะภายนอกอายตนะภายในขึ้นสู่ไตรลักษณ์เช่นเดียวกัน ก็คือตา ไม่ใช่ ตาไม่ใช่เราเราไม่ใช่ตา หูไม่ใช่เราเราไม่ใช่หู จมูกไม่ใช่เราเราไม่ใช่จมูกลิ้นไม่ใช่เราเราไม่ใช่จมูก เป็นอนิจจังตาไม่เที่ยง หูไม่เที่ยง จมูกไม่เที่ยง ลิ้นไม่เที่ยงกายไม่เที่ยงใจไม่เที่ยงอย่างนี้นะยกขึ้นเป็นอนิจจังในอายตนะภายนอกอายตนะภายใน ตาเป็นทุกข์หูเป็นทุกข์ จมูกเป็นทุกข์ลิ้นเป็นทุกข์กายเป็นทุกข์ใจเป็นทุกข์ ตาไม่ใช่ ของเราไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราหูไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา นี่เป็นการยกอายตนะภายนอกภายใน ขึ้นมาสู่ไตรลักษณ์ว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นี่เป็นการเจริญในอนัตตสัญญาเนาะเป็นการเจริญเพื่อดับ เป็นฝั่งของนิโรธและมรรคในปฏิจจสมุปบาทนะวันนี้ยกให้ฟังนิดหนึ่งยังไม่เคยแสดง อนิจจสัญญาอนัตตสัญญาอสุภสัญญาก็เช่นเดียวกันเนาะยกเอาใน กายนี้เนาะกายเยกานานุปัสสีวิหารติ อาตาปีสัมปชาโนเป็นการเจริญในกายนี้ ก็ยกเอากายขึ้นมาก่อนกายเย ก็คือกายนี้เนาะเป็นภายนอกเนี่ยที่เป็นเห็นเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นเรานี่แหละรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณกายเนี่ยประกอบด้วยธาตุสี่มหาภูตรูปประกอบกัน ผม ดินน้ำลมไฟประกอบกันเป็นธาตุสี่เป็นกายเย กายาก็คือพิจารณาจากกายนี้ภายนอกนี้เข้าไปในกายในกายนี้เป็น ผมขนเล็บฟันหนังก็ยกเอาตจะปัญจกกรรมฐานขึ้นมาก็ได้เนาะผมขนเล็บฟันหนัง โดยอนุโลมปฏิโลมหนังผมขนเล็บฟันหนัง หนัง เล็บฟันขนผมก็ย้อนกลับไปกลับมาอย่างนี้เนาะหรือจะยกเข้าไปใน อาการ32ก็ยกเข้าไปผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกตับปอดม้ามหัวใจ ไส้ใหม่ไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าสายรัดไส้ ดีเสลดหนองเลือด ก็ยกเข้าไปใน อาการ32นี้เรียกว่าเป็นอสุภสัญญา เป็นการเจริญเพื่อละ สุภะละความเห็นว่ากายนี้งามกายนี้เป็นของงามพิจารณาสิ่งที่น่าเกลียดในกายนี้เรียกว่าเป็น อสุภสัญญา อาทีนวสัญญา วิราคสัญญา ปหานสัญญา สัพเพสังขาเรสุอนิจจสัญญา สัพพะสังขาเร อนัตตสัญญา อานาปานสติสัญญา นี่เป็นการเจริญเรียกว่าเป็นธาตุกรรมฐาน10 อย่างนะมีสัญญา10เป็นองค์ประกอบในการพิจารณา ดังนั้น นี่คือหัวข้อธรรมที่ท่านพระ โมคคัลลานะท่านได้ฟังมาจากพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากที่ท่านได้เข้าถึงพระโสดาบันแล้วก็ยกเอาส่วนนี้เป็นการเจริญเรียกว่าเป็นธาตุกรรมฐานเพื่อความดับ ก็คือนิโรธ มรรค ในส่วนของปฏิจจสมุปบาทเนาะก็เจริญเข้าไปในส่วนของความดับ อวิชชายะตเววะอเสสวิราคะนิโรธาสังขาระนิโรโทเพราะมีความจางคลาย ดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารสังขาระนิโรธาวิญญาณนิโรโทเพราะมีความดับไปแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณนิโรธานามรูปะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปก็เจริญไปจนถึง ความดับส่วนนี้ ดังนั้นใน7 วัน ท่านพระ โมคคัลลานะก็จึงได้บรรลุเป็นพระ อรหันต์ใน7 วันนั้น ก็นี้เป็นประตูนะเป็นประตูที่เราได้เจริญตามอยู่เนาะเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นมหากุศลเลิศเลอเหลือเกินที่เราเห็นเนาะเราก็ ปรารถนามากเนาะปรารถนามากที่จะได้ออกบวชเนาะแล้วก็ได้หลีกเล้นไป กระทำกิจให้เสร็จในชีวิตนี้ก่อนที่จะตายลงเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราปรารถนาที่สุด คือการได้วิเวกหลีกเล้นวางงานวางสิ่งทุกอย่างบนโลกแล้วก็ไปเจริญในส่วนนั้นส่วนเดียวไม่ต้องคิดอะไรเลย วันหนึ่งกินข้าวจานหนึ่งแล้วก็ไปปีกวิเวกเลยแล้วก็อยู่อย่างเงี้ยเจริญอย่างเงี้ยทุกวันต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องนอนวันน้อยๆนอนวันหนึ่ง 2-3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงตามนั้นพอ นี่คือความปรารถนาในใจเราที่เราปรารถนาว่า ญาโนนาหังปัปพเชยยัง ทำไมหนอเราถึงจะต้องบวชทำไมหนอเราถึงจะต้องบวชเนี่ย คิดนะคิดอยู่ว่าเมื่อไหร่จะได้โอกาสสักที ถ้าลำพัง แต่เราก็คงไม่เกิน3 ปี 4 ปีเนี่ยเนาะเพราะว่าลูกจะเรียนจบในอีก3 ปีข้างหน้า ภาระทุกอย่างก็คง ที่เป็นปริโภทก็น่าจะจัดการให้เรียบร้อยแต่ถ้า มีบุญกุศลมาหนุนนำก็อาจจะเร็วกว่านั้นเนาะ มือที่มีพลัง ผู้ที่มีบุญวาสนามี อำนาจมีวาสนามาก ก็อาจพลิกแผ่นดินได้ด้วยฝ่ามือ ก็อาจจะลดลงมาเหลือแค่3 วัน 7 วัน 3 เดือน ก็แล้วแต่โอกาสเนาะแล้วแต่โอกาสเนี่ยสิ่งที่เราเห็น เรารู้ว่าเรามีโอกาสอยู่ เรารู้ว่าเรามีโอกาส ที่ยังมาไม่ถึง แต่ถ้าโอกาสนั้นไม่มี เราก็ต้องหาเอง ก็ไม่เกินนั้น นะอย่าให้เกินนั้นเลยเรารอมานานแล้ว โอเคนี่เป็นหัวข้อธรรมที่พบกันนะพอหายคิดถึงกันในการเจริญฌาน ที่ยกเอา ธาตุกรรมฐานที่พระ โมคคัลลานะได้ บอกไว้เนาะที่พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เสด็จมา ตรัสสอนทุกขณะได้ฌาน แล้วก็น้อมไปในกสิณย่อมได้กสิณเป็นอย่างนี้นะ ได้ฤทธิ์เป็นอันมากก็ด้วยการน้อมไปในฌานแล้วก็น้อมเข้าสู่กสิณ ก็สำหรับใครนะใครที่ปรามาสว่าฌานไม่มีประโยชน์เนี่ยด้วยความเห็นผิดเนี่ย ก็ขอให้ฟังแล้วก็ ขอขมากรรมต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงตรัสสอนในเรื่องของฌานอย่างนี้นะยกเป็นตัวอย่างให้ฟังสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจ เคยดูถูกปรามาสว่าฌานไม่มีสาระไร้ประโยชน์เป็นไปเพราะความหลงเนี่ย ก็ขอให้ขอขมากรรมเสีย แล้วก็เจริญไปตามพระธรรมคำสอนนั้น เมื่อถึงวันหนึ่ง เวลาหนึ่งที่เข้าสู่นิพพานเนี่ย เป็นนิพพานในปัจจุบันชาติหรือว่า เป็นสอุปาทิเสสนิพพานหรืออนุปาทิเสสนิพพานก็แล้วแต่ เราจะต้องทิ้งทั้งฌานทั้งญาณทั้งปัญญาทั้ง ความรู้ต่างๆทิ้งไว้กับโลกนี้ทั้งหมดเช่นเดียวกันนั้นเป็นปลายทาง แต่อย่าเพิ่งรีบด่วนทิ้งตั้งแต่ยังไม่ได้ข้าม นะยังไม่ทันข้ามเลยทิ้งแล้วเนี่ย มันข้ามไม่ได้มันติดอยู่มันก็ติดอยู่ในวัฏฏะสงสารนั่นแหละเพราะไปทิ้งเรือทิ้งพายที่พระศาสดาสอนเสียแล้ว ทิ้งก่อนแล้วก็จะข้ามมันเป็นไปไม่ได้แล้ว อย่างนี้นะที่เรา เข้าใจเนาะก็ โอเคนะวันนี้เดี๋ยวเก็บผักก่อนไม่รู้จะยาวไปหรือเปล่าเนาะ ขอให้พวกเรามีความสุขนะมีดวงตาอันปราศจากธุลีนะได้พบเห็นธรรมอันประเสริฐตามที่พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ตรัสสอนไว้ทุกประการเนาะหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุข มีดวงตาอันปราศจากธุลีพบเห็นธรรมตามพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้ทุกประการ สาธุนะขอให้พวกเรามีจิตยินดีในพระธรรมคำสอนนี้ทุกวันทุกลมหายใจนะสาธุเจริญเจริญสาธุ